สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆอยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ Free Fire เนี่ยมีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง อย่างแรกอ่ะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะคะ ทุกคนนี่เลย รวมพลข้ามปีไอเทมฟรีขยี้รับปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คือมีกิจกรรมย่อยเยอะมากนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกนะคะก็จะเป็นกิจกรรมนี้เลยก่อกำเนิดนิคมรกร้างนะคะ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของรางวัลนะคะ ก็จะมีตามนี้เลยเป็น Airboard นะคะทุกคนแล้วก็จะเป็นคูปองต่างๆนะต่อมานะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมนี้ กิจกรรมพิเศษ New Age นะคะทุกคนของรางวัลก็จะตามนี้เลยมีชุดผู้หญิงนะคะ Bigfoot skin ปืนนะคะ ก็จะเป็น skin ขวานแล้วก็คูปองโปรไฟล์ต่างๆนะคะทุกคน นี่เลยแล้วก็จะมีเป็น token drop ในแผนที่นะคะ หลังจบแมตช์ด้วย กิจกรรมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมย่อยที่ สาม ค่ะ นี่เลย login ลงเล่น แจกจุกรับปีใหม่นะคะ บอกเลยว่าของรางวัลเนี่ยดีมาก อย่างแรกนะคะก็จะเป็น skin ปืน ต่อมานะคะ น้องฟิวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช่กล่องดวงใจหรือเปล่า ต่อมาเป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็จะเป็น skin หน้านะคะจะเป็นโทเค็นต่างๆเนาะ กิจกรรมนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นนี่เลยหนึ่ง มกราคมแจกไอเทมฟรีปี สองพันยี่สิบสอง วันเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกคนของรางวัลก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่ค่ะทุกคนนี่น่ารักมากก็จะมีเป็นคริสตัลนะคะ ทุกคนอันนี้เนี่ยสามารถเอาไปแลกชุดได้นะ ต่อมานะคะ กิจกรรมย่อยกิจกรรมสุดท้ายค่ะ ตั้งตี้ขยี้ปีใหม่นะคะ กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ของรางวัลก็จะตามนี้เลยจะมีเป็น skin ปืนถาวรนะคะ แล้วก็คูปอง Diamond Royale skin หน้านะคะ ก็จะมีเป็นกล่องสุ่มนะคะ ทุกคนโอกาสรับเพชร หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า สูงสุด สิบหก กล่องด้วยกันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้นะทุกคนถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ดูตามวันนะทุกคนว่าอยากได้อะไรแล้วก็มาเล่นให้ตรงวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะคะ ทุกคนต่อมานะคะ ทุกคนน้องฟิวเนี่ยจะมารีวิว map ใหม่กันแต่ว่าถ้าใครอยากดูแบบชัดๆนะคะ ก็รอติดตามได้ที่หน้าเพจนะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น map Free Fire Winterland นะคะทุกคนอ่ะอย่างน้องฟิวกดเข้าไปก่อน ก็จะมีเป็นสวนยูกินะคะ ทุกคนท่าเรือส่งออกแล้วก็ศูนย์วิจัยอย่างน้องฟิวจะเข้าไปที่สวนยูกิก่อนละกันอ่ะกดเข้าไป นี่เข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้บอกเลยว่าวิวสวยมากเข้ามาก็คือจะให้มีทำกิจกรรมนะคะทุกคนแล้วก็ได้ของรางวัลแต่ว่าน้องฟิวจะมารีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นบ้านแนวญี่ปุ่นอ่ะอย่างน้องฟิวเลื่อนไปดูก่อนข้างหลังก็จะเป็นพวกประตูวิวภูเขาต้นไม้ต่างๆทุกคนสังเกตในบ้านนะคะจะมีหิมะด้วยอันนี้ก็จะเป็นแบบธีม Winterland นะคะเป็นเมืองหิมะ map แรกนะคะต่อมาเดี๋ยวเราจะไปที่ท่าเรือส่งออกกันอ่ะไปจ้าอ้าวถึงแล้วนี่อุ้ยท่าเรือส่งออกคือสวยมากทุกคนคือวิวตรงนี้แบบสวยมากอันนี้เหมือนจะเป็นที่ขนของลงเรืออ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆนะคะทุกคน มีหิมะลงมาด้วยอุ้ยสวย ข้างๆก็จะเป็นที่ขนตู้เหมือนกันนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นโกดังอ่า ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะไปที่ศูนย์วิจัยกันค่ะทุกคนเป็นที่สุดท้ายแล้วนะอุ้ย ตรงนี้ก็จะมีรถด้วยแล้วก็จะมีเป็นตัวละครใน Free Fire นะคะทุกคนแล้วมองไปฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขา อุ้ยสวยนะเนี่ย map เนี่ยอุ้ยน้องฟิวชอบอันนี้มากเลยทุกคนอยากให้เข้า Free Fire มาเร็วๆอยากลงไปเล่นนะคะคร่าวๆนะคะทุกคนปกติตามนี้จากที่ดูเนี่ยมันจะมีเป็นสะพานด้วยอ่า สวยมากนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะทุกคนถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องรอดูที่หน้าเพจนะคะอันนี้คือเรามา spoil คร่าวๆนะคะทุกคนกิจกรรมในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็น้องฟิวเนี่ยจะไปเล่นในโหมดหมาป่าเดียวดายกันแบบคู่นะคะทุกคนแล้วก็เราเอาสัตว์เลี้ยงใหม่ไปด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะชนะหรือเปล่ากดจ้า มาแล้ว บอกเลยว่าเราชนะแน่นอน สายฟรี วี เอส สายเติม ใครสายฟรีใครสายเติมเนี่ย อุ้ยฝั่งนู้นเขาแบบ โปรไฟล์เคลือบทองมาเลยอะ สนายเย่ รอเลยนะรอรอดักเลยนะฝั่งนั้นน่ะ เห็นแล้วเราเห็นหัวท้ายแล้ว เจ็บนะนั่นน่ะ เรียบร้อยหนึ่งศูนย์ Amazing เย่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  เราดักเขาดีกว่าฝั่งนั้นฝั่งนั้นอยู่ไหนย่า อยู่ไหนย่าไม่อยู่นี่หรอ เอาหาย เฮ้ยเข้าไม่ได้อะไม่นะ อุ้ย เรียบร้อยสองศูนย์โอ้โหเมื่อกี้นี่ ยิงลมนะคะทุกคนยิงลม รอบที่สามฝั่งนู้นเลือกปืน เลือกปืนอะไรซองควงใช่ไหมใช่เปล่า เลือกซองควงปะเนี่ย ไม่เลือกอ่าซองยาอุ้ยดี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 ซองยาซองควงนะคะทุกคนไม่แตกต่างสักเท่าไหร่ ปาระเบิดพร้อมปา นั่นโดนด้วย เดี๋ยวตัวนี้เขาก็จะออกมา แล้วเราก็จะรอดักหลังเขา อ้าว คือกำลังเดินมาอ่าวยิงแล้วจ้าตอนนี้นะคะทุกคนสามต่อศูนย์ รอบนี้มาฝั่งนี้แน่นอน ปาระเบิดพร้อมปาระเบิดพร้อม ไป เอ้ยอยู่ข้างบนด้วยอุ้ยสเต็กเลยอะ สี่ศูนย์จ้า ต่อมานะคะทุกคนถ้าตีน้องฟิวชนะเนี่ยก็จะห้าศูนย์แล้วก็จะชนะไปเลยอ่าเดี๋ยวน้องฟิวจะ เล่นเป็นปืน เอ เค ละกันกับ ยู เอ็ม พี แล้วก็ Desert จังหวะนี้นะคะจะเป็นยังไงต้องรอดู อันนี้เราเอาปืนไกลมานะคะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันเป็นแมปไกล เราก็ต้องเล่นปืนไกลๆ ฝั่งหนูไม่มาเลยอ่ะ ปาระเบิดไปปาระเบิดไป อุ้ยฝั่งหนูโดนนะน่านะ ฝั่งนู้นเขาไม่มาด้วยทำไงดีงั้นเราไปหาดีกว่า อ่ะอ้าว ไม่น่ารักอ่ะหัวหนึ่งเรียบร้อยห้าศูนย์ จบไปแบบใสๆเลยเย่ สกอร์สวยมากนะคะทุกคนห้าต่อศูนย์ยิงไปคนละห้าตัวอ่ะ แปลว่าเรายิงเท่ากันนะคะรวมกันก็เป็นสิบตัวเย้ สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้มาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายแบบคู่นะคะก็ชนะไปสกอร์ห้าต่อศูนย์แล้วก็คลิปหน้านะคะเพื่อนเนี่ยอยากให้น้องฟิวเล่นโหมดอะไรอีกก็อย่าลืมเม้นนะคะทุกคนและถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย